นอกจากที่จะมีคนไข้ไปหาหมอปลาที่บ้านทุกๆวันพระ ซึ่งเป็นวันหยุดของหมอปลานะครับ หมอปลาก็จะออกนอกพื้นที่นะครับ ไปตระเวนไปช่วยคนอย่างพื้นที่ต่างๆนะครับ
ที่ตรงนี้คือพ่อคือเรามาเช่าเขา แต่คนเก่าเนี่ยเขามีการตั้งศาลพญานาค เออแกก็ เหมือนว่า ต้องการเอาพวกนี้ออก เพราะทุกศาสนาพี่มันไม่มีหรอกการตั้งศาลพญานาคครับพี่
อืม ครับ นี่ก็มาดูให้เขา
อ่ามาช่วยเขาคือเขาเขาเกิดความกังวลน่ะ
ครับ นี่เขาติดต่อไปครับ
เขาเคยไปหาผมที่บ้าน แล้วอ่าเขาไม่กล้าเอาออกเอง ทีนี้ผมบอกว่าถ้าผมผ่านไปถ่ายรายการ ผ่านทางนี้ก็จะแวะมาทำให้แก
อืม
เพื่อให้ครอบครัวเขาเกิดความสบายใจอะพี่ อ๋อ แย่พี่ อ๋อพ่อผมรู้แล้วแหละ เอ่อที่มันตั้งศาลเนี่ยเขามีพญานาคมันมีต้นไม้ใหญ่นะครับ พ่อมีเหรียญครุฑไหมเอาครุฑตอกแล้วศาลออกมันก็จบแล้ว เออหนูเตรียมน้ำมนต์ให้พี่ป่ะ เอามาเอามา
โดยส่วนตัวลุงเชื่อเรื่องลึกลับลี้ลับแบบนี้หรือเปล่าครับ
มัน ไอ้แบบนี้ไม่เชื่อ
อืม
ถ้าหมอเชื่อศาสนาคริสต์ไม่มีวันเนี้ย ใช่ไหมมีแต่แม่พระพระเยซูเจ้าขอ
ในทาง ศาสนาคริสต์ไม่มีเรื่องพวกนี้ทำไมถึงถึง
ไม่ไม่มี
ถึงเรียกหมอปลามาช่วยล่ะครับ
ความหมายนี่มันมันคือไงอ่ะเพราะว่าไอ้คนเก่าเขาบอกว่าคนที่เขาทิ้งไปนะเขาบอกมีงูมั่งมีพญานาคมั่งมีอะไรมั่งพวกเนี้ย
อืม อืม
ไอ้เราก็เออ ไอ้ข้างเรานี่มันไม่มีนี่เนาะ
อืมใช่ใช่
อ่า ข้างเราไม่มีไม่มีเราก็เออเราติดต่อกับหมอเขาอยู่ก็ให้เขาลื้อนี่ออกไปซะ
อืม
ใช่ไหมเขามีความรู้ทางนี้อะไรทางนี้
กินพี่เนี่ย มันเป็นความเชื่อที่มันไม่ใช่อะพี่ครับ และอย่างพวกนี้นะพี่นะ ขอโทษนะถ้าผมจะตายผมอะผมเอาเท้า ถีบเลย เพราะว่าเราจะได้อธิบายเขาว่ามันไม่มีอะไรหรอกอย่างต้นไม้พวกเนี้ย ถ้าเป็นบางที่อ่ะมันจะมีชุดไทยมาแฝน
ใช่
พี่ไม่มีต้นไม้ไม่มีต้นไม้ประเทศไหนพี่ ที่ใส่ชุดไทยพี่มีประเทศไทยประเทศเดียว แต่ความจริงพี่ถ้าคานจะไปที่ต้นไม้เนี่ยไม่ต้องเอาชุดไทยไปให้เขาหรอก เอาปุ๋ยหมักกับปุ๋ยคอกเอาไปใส่โคนเขานั่นคือการดูแล
บำรุงเขา
ถูกต้อง พี่พร้อมไหม
เอาเลยครับ
ไม่มีอะไรหรอกพี่แต่ที่เอาน้ำมนต์กับพรมมาคือเพื่อความ สบายใจของครอบครัวเนี่ยครับ แต่อย่างถามว่าเศษไม้พวกนี้มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรครับ คำว่ากลัว ตัวเนี้ย ที่ทำให้คนอ่ะมันงมงายไปเชื่อกับสิ่งพวกนี้ไปยกเอามือไหว้ไอ้พวกรูปปั้นต่างๆ นี่มันไม่เกิดผลอยู่แล้วอย่างตาแกก็นับถือศาสนาคริสต์จริงไหม
อืม
แต่ทุกศาสนาพี่ก็สอนแล้วว่า ให้คนเป็นคนดี เราสามารถเอาทุกศาสนาเนี่ยมาอยู่ร่วมกันได้เพราะจุดจบก็คือการเป็นคนดี
อืม
การเคารพกฎหมายของประเทศนั้นนะครับ
ครับ เท่านี้เหรอครับ
เท่านี้พี่จบแล้วไปต่อพี่พี่เจี๊ยบ
พอจากไป บ้าน เคสที่ราชบุรีนะครับ ก็ต่อมาที่กรุงเทพนะครับ แถวย่านบางเขน เคสนี้ก็เป็นเคสที่เมื่อวานไปหาหมอปลานะครับ แล้วก็หมอปลาก็บอกว่าเดี๋ยววันนี้จะมาดูที่บ้านครับ
พี่แม่เป็นไงไหม เอาพี่นำไปแล้วแม่อยู่ไหน แม่มีอาการไหมวันนี้ยังไม่มี
มีดิ มาทำไมเนี่ยมาทำไม มาทำไม
ให้แม่พานั่งไปพานั่ง
อย่ามา ออกไปหมดเลยออกไป
พาแม่ไป ไปนั่งไปนั่งเลยไปนั่งเลย
ออกไป
ไปนั่งไปนั่ง
ออก ออกไปหมด ออกไปหมดออกไปหมดเลย
พี่พี่ เอาสายสิญจน์ล้อมบ้านแล้วมาดึงตรงเนี้ยสายสิญจน์เนี่ย
ไปเลย
ไป
มารบกวนกูอยู่ทำไมเนี่ย กูไม่เข้าใจ ตั้งสติแม่ตั้งสติตั้งสติ ไอ้สติไม่ต้องมายุ่งกูเลย
แม่ปกติแกเป็นคนแข็งแรงนะเผอิญเรื่องของเรื่องอะวันนั้นแกไปเกาะเกร็ด ใช่ไหมแล้วแกไปกับพี่สาวแกก็ไปเจอบ้านร้างอะหลังนึงแต่หน้าบ้านอะเขาเช่าเป็นร้านค้าเสร็จแล้วอะแกเข้าห้องน้ำแกโทรบอกพี่ว่าแม่รู้สึกว่าแม่วูบวูบแล้วอยู่ๆแม่ก็ลืมไปเลยว่าแม่ไม่รู้ว่าแม่เป็นไร
แล้วมีอาการยังไงบ้างครับ
ร้องวีดวีดอะจนคนแม่พี่สาวต้องพาแกออกไปข้างนอกคือไปให้พ้นจากตรงนั้นน่ะ
เป็นมานานหรือยังครับ
เป็นมาจากวันนั้นจนทุกวันนี้ประมาณ สี่ถึงห้า เดือนแล้วค่ะ
บางทีแบบเล่นๆกันอยู่อยู่ดีก็อาการแบบร้องกรี๊ดออกมาพอแม่จะร้องไห้หรือจะมีอาการกรี๊ดเนี่ยเด็กนี่คือวิ่งหนีกันหมดเลย
พ่อจ๋า สวัสดีกันค่ะ สวัสดี สวัสดีนะคะ
ก็ทุกข์อะค่ะทุกข์มากอะทุกข์ที่แม่เป็นแบบนี้แล้วยิ่งมีคนแบบบางทีเอ่อน้องสาวอะมีคนทักเข้ามาเหมือนมันเหมือนจะกินกับแม่ ไม่เกินสิ้นปีนี้แม่ตายแน่อะไรประมาณเนี้ยเรายิ่งเป็นทุกข์ไงพอถึงวันพระทีแม่จะต้องเป็นทีถึงวันพระทีแม่เป็นทีมันยิ่งทำเอ้ยทุกข์แล้วเราทุกข์แล้ว
ทุกข์มากก็คือเราก็ไม่รู้จะแก้ไขไม่รู้จะไปไปคุยกับใครไม่รู้ว่าจะทำยังไงกันดี
มาไหมเนี่ยเนี่ยมาไหมเนี่ย ไม่เอา
อันนี้ถือว่าแบบสิ่งลี้ลับไหมครับอันนี้
ใช่เป็นสิ่งลี้ลับนะฮะสภาวะจิตแกตกแกไม่สามารถควบคุมสภาวะของตัวเองได้ครับ
ครับ
เอ่อบางคนอาจจะไม่เข้าใจเขาคิดว่าเขาแกล้ง แต่ถ้าใครได้ตกในสภาพของคุณยายแบบเนี้ยคุณจะเข้าใจว่าอกยายว่าอกครอบครัวเขาว่ามันตกทุกข์ มันทุกข์มากพี่เพราะมันหาทางออกไม่เจอทางออกส่วนมากพี่ร้อยละเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปเจอทางซ้ำเติมของคนที่มีความทุกข์
ครับ
มันจะเป็นช่องทางของพวกมิจฉาชีพ ที่แอบอ้าง
มึงมาอีกแล้วเหรอมาอีกแล้วเหรอกูไม่เอาแล้วนะ โอ้ย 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 โอ้ย
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกตอนนี้
แกยิ้มได้ก็ดีใจนะ
สำหรับพี่หมอปลามาแบบนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจอะ
มันคลายทุกข์ไหมครับ
อยากให้แกหายสงสารแกเวลาแกร้องทีแกมันทรมานนะ อะไรที่ไม่ใช่คนนะใช่ป่ะ คนอย่างแม่เขาเป็นคนจะไม่ร้องง่ายนะ แม่จะเป็นคนไม่อ่อนแอจะเป็นคนต่อสู้พอเจอแบบนี้แล้วมันไม่ใช่อ่ะจริงๆนะพระแกก็ไม่เอาอ่ะ มันเป็นอะไรที่ดีมากอ่ะ
เขามาช่วยยังไงบ้าง
ดีสำหรับเราอ่ะ ก็เหมือนสร้างนะสร้างเกาะ ใจให้มันแข็งขึ้นอย่างเงี้ยเออพ่อแม่เราแม่เราก็หายอ่ะ แล้วมันทำให้เราภูมิใจนะทำให้เราดีใจด้วยเออแม่เราเป็นคนเดิม
โล่ง
โล่ง เหมือนยกภูเขาออกจากอกนะ
ครับ
สงสารเขานะ
อ่าพี่ครับเหลือเอาไว้ให้แม่แกทาน ไม่ได้ได้ปัดเป่าสิ่งไม่ดีหมดเสร็จแล้วแม่ อาบน้ำไม่เป็นไรแล้วหายแล้ว โอเคไม่เป็นไรแล้วครับ ไปไปไม่เป็นไรพี่ครับ ครับแต่คือมาให้ทำให้พี่สบายใจกันทั้งครอบครัวพี่ครับ
นี่ทำไมพอให้เงินเหรอครับ
ใช่
รับไหมครับ
ไม่รับค่ะ
โกรธไหม
หมอโกรธแล้วค่ะ
อืม
ผมมาช่วยพี่ผมไม่ได้มาซ้ำเติมพี่ผมไม่เอาเงินหรอก เข้าใจไหมฮะ
ขอบคุณค่ะ
และพี่เมื่อกี้พี่ก็บอกว่าต้องเอาผมไม่เอาหรอกถ้า
จ้าขอบคุณ
ผมให้พี่ให้ผมรับอะผมแช่งพี่ผมไม่เอาตังค์คนเขามีความทุกข์
เออ ครับ
ใช่ไหม
อืม
อ่าถ้าเรามาเอาเงินเขาเนี่ย เท่ากับเราสร้างความทุกข์ให้เขาต่อ
ครับ
สมมติว่าเขาเป็นหนี้อยู่หนึ่งพันอ่ะใช่ไหม แล้วเขาใส่ซองให้ผมอีกหนึ่งพันอ่ะเท่ากับเขาต้องเป็นหนี้สองพันนะพี่
ครับ
แต่สิ่งที่ผมทำอ่ะกับแฟนเนี่ย ผมไม่ได้มาซ้ำเติมทุกข์ให้คนนะพี่
อืม
ผมมาช่วยเหลือปัดเป่าเขาว่า
อืม
เพื่อให้เขาหมดทุกข์จากตรงนั้นโดยที่ตัวผมเองไม่ได้ต้องการอะไรอยู่แล้ว เอ่อ เนี่ยคือความสุข หลังจากที่เขาหายแล้วเขามีรอยยิ้มอ่ะ
อืม
นั่นคือความสุขที่ว่าผมต้องการฝาก ของมีค่าหรือเงินทองพี่
ช่วงที่ผมเห็นตอนที่แม่ยิ้มอะครับ
ครับ
กับตอนที่ลูกๆยิ้มตอนนั้นอะ
นั่นแหละครับมัน
หมอน่าจะเห็นหมอรู้สึกยังไงบ้าง
มันมีคุณค่ามากกว่าเงินที่เขาให้เราพี่
อืม
พี่เงินใช้เดี๋ยวก็หมดพี่ แต่สิ่งที่เขาให้เราเนี่ย เขาได้รับเนี่ยไม่มีวันหมดไปนะพี่
อืม
บ้านหลังเนี้ย ผม
นี่ถือว่ามาทำงานหรือว่ามาช่วยคน
มาช่วยคนมากกว่าการทำงานเพราะถ้าทำงานเราต้องได้ผลประโยชน์ที่มันสมควรได้
อืม อืม
อย่างเนี้ย ผมออกจากบ้านมาวันเนี้ยประมาณเก้าโมงกว่า
ครับ
แต่ตอนเนี้ยเกือบเที่ยงคืนแล้วยังไม่ได้กลับบ้าน
อืม อืม ช่วงเวลาไหนที่หมอปลาคิดว่าเป็นเวลาส่วนตัว
เวลาส่วนตัวคือเวลาที่นั่งได้คุยกับแฟนห้านาทีก็ส่วนตัวแล้ว
โอ้โฮ
คือไม่เวลาที่ว่าเราสองคนที่ว่าจะไปพักผ่อนตากอากาศไปเที่ยวเดินทางต่างประเทศบางคนอาจจะคิดว่าเป็นกำไรชีวิตผมไม่มีความคิดผมไม่ชอบเรื่องการเหล่านี้
หมอมีคนเคยถามบ้างไหมครับว่าทำไมไม่หยุดพักทำไมไม่หยุด
พี่มีเยอะมากเลยครับแล้วผมก็ตอบว่าพี่ถ้าผมอยู่แล้วผมได้อะไรอ่ะ ก็เหมือนเรื่องการนอนอ่ะ นอนมากไม่ได้อะไรพี่ นอนน้อยทำงานมากได้พี่
ได้อะไรครับ
ได้ช่วยคนได้ทำให้ตัวเองอ่ะมีคุณค่าครับเลยผมคิดว่าการหยุดพักของผมเนี่ย มันมาทำให้ชีวิตผมไม่มีความสุขหรอกแต่ถ้าการได้ช่วยเหลือคนที่เขามีความทุกข์แล้วก็มีความสุขนั่นแหละครับชีวิตผมจะสุขจริงกันไปครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ความคิดมากไปเจอพระอาจารย์เพราะที่สร้าง